และแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ที่มีขนาดเพียงปลายนิ้วซึ่งออกมาอย่างไม่มีพิธีรีตรอง แต่นับว่ามันมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์และสังคมอย่างมากคือทรานซิสเตอร์
ทรานซิสเตอร์ถูกสร้างขึ้นมาจากนักประดิษฐ์สามคนจากสถาบันค้นคว้าเบลมีจอห์นบาร์เดน วอลเกอร์บาร์เทนและวิลเลียมช็อกลีย์ซึ่งสถาบันค้นคว้าเบลนั้นเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทโทรศัพท์ เอ ที แอนด์ ที พวกเขาต้องใช้วงจรข้อมูลอย่างมาก และมีความจำเป็นที่จะต้องวิจัยเรื่องนี้ให้ละเอียด
ชายทั้งสามคนได้เปิดเผยทรานซิสเตอร์ในการแถลงข่าวที่สถาบันค้นคว้าเบลสำนักงานใหญ่ที่นิวยอร์ก แต่ไม่มีใครสนใจนัก แต่ในไม่นานผู้ประดิษฐ์ทรานซิสเตอร์ทั้งสามคนได้รับรางวัลโนเบล เมื่อสิ่งประดิษฐ์ของเขาเป็นที่ยอมรับว่าทำให้เกิดปฏิวัติทางเทคโนโลยี หน้าที่หลักของทรานซิสเตอร์ในการขยายสัญญาณไฟฟ้านั้นเรียบง่ายมาก แต่มีผลกระทบมหาศาล หากปล่อยกระแสอิเล็กตรอนผ่านทรานซิสเตอร์และสัญญาณไฟฟ้าที่อ่อนจะสามารถขยายกำลังได้อย่างมาก ทรานซิสเตอร์จึงสามารถขยายสัญญาณไฟฟ้านี้โดยใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อยจึงทำให้ทุกอย่างมีขนาดเล็กลง ทรานซิสเตอร์เองยังมีราคาต่ำ และไว้ใจได้มากกว่าหลอดสุญญากาศ มันมีส่วนสำคัญในการทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆซึ่งอยู่ในทุกแง่ของชีวิตเราก็คือคอมพิวเตอร์
สิ่งต่อไปที่เกิดขึ้นหลังจากทรานซิสเตอร์ก็คือ วงจร ไอ ซี หรือชิป ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ ชิป ซี พี ยู นั้นประกอบด้วยทรานซิสเตอร์เป็นสิบสิบล้านตัว คุณจะสามารถมองเห็นว่ามันใช้พื้นที่น้อยมาก เราเริ่มต้นจากหลอดสุญญากาศ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวเพื่อใช้ในคอมพิวเตอร์อันมโหฬาร แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทรานซิสเตอร์ไม่กี่พันตัว เพื่อใช้ในคอมพิวเตอร์ธุรกิจรุ่นแรกๆ จนเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนามาเป็นสิบสิบล้านตัว ซึ่งบรรจุอยู่ในชิปเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น
ซึ่งนับว่าเป็นผลสำเร็จที่น่าทึ่งเมื่อคิดถึงว่าเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน คอมพิวเตอร์ต้องประกอบไปด้วยเครื่องที่ใหญ่โตหลายเครื่องใช้พื้นที่ทั้งห้องแต่มีหน่วยความจำที่น้อยกว่าและทำงานได้ช้ากว่าคอมพิวเตอร์ที่ล้าหลังที่สุดในปัจจุบัน คอมพิวเตอร์รุ่นแรกๆถูกสร้างขึ้นโดยนักคณิตศาสตร์ชื่อ แบลส พาสคาล ซึ่งได้ประดิษฐ์คอมพิวเตอร์จำนวน ห้าสิบ เครื่องในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เพื่อคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ต่างๆเขาคิดว่าเป็นสิ่งค้นพบที่สำคัญและเชื่อว่านักบัญชีจะแห่กันมาซื้อเครื่องมือของเขา แต่เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อผู้คนปฏิเสธเครื่องมือของเขาเพราะกลัวว่าจะทำให้การงานของพวกเขาต้องสั่นคลอนเนื่องจากผิดหวังอย่างแรงพาสคาลได้ทิ้งงานทั้งชีวิตของเขาและบวชเข้าสู่โบสถ์ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า แต่ยังมีผู้อื่นใช้หลักการคำนวณแบบคอมพิวเตอร์ในกลางยุค หนึ่งพันแปดร้อย นักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสชื่อโจเซฟมารีจักคาร์ดได้ผลิตสิ่งที่ต้องนับว่าเป็นบรรพบุรุษของการ์ดเจาะรูคือเครื่องทอผ้าจักคาร์ดซึ่งทอผ้าเองโดยอัตโนมัติ แต่เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษชาลส์แบบาช ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นบิดาของคอมพิวเตอร์ เนื่องจากได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่คล้ายกับคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันที่สุดในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
บาบาชมีความสำคัญต่อช่วงนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนวางรากฐานของคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้ มี Input Output มีหน่วยควบคุม ซึ่งศัพท์ต่างๆเหล่านี้ ก็พบได้ในคอมพิวเตอร์ในทุกวันนี้
มีการค้นพบครั้งใหญ่ในวงการคอมพิวเตอร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เมื่อนักสำรวจประชากรชื่อเฮอร์แมน โฮโลริชได้เริ่มใช้ระบบการ์ดเจาะรูเพื่อช่วยในการสำรวจสำมะโนประชากรซึ่งมีข้อมูลมหาศาล
เราสำรวจสำมะโนประชากรทุกๆสิบปี แต่ว่า ต้องใช้เวลาในการทำงานเกินกว่าสิบปี เพื่อจะกรองข้อมูล ซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกมาก การสำรวจประชากรของปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ต้องใช้เวลาถึงเจ็ดปีครึ่งกว่าจะเสร็จ ซึ่งแปลว่าข้อมูลที่ได้รับนั้นล้าสมัยไปเจ็ดปีครึ่ง
เครื่องมือของโฮโลริชนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง และใช้กันต่อมาอีกหลายทศวรรษ การสำรวจสำมะโนประชากรในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ใช้เวลาจัดเตรียมและเสร็จภายในสองปีครึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บริษัทที่ประสบความสำเร็จของโฮโลริชได้ร่วมกับอีกบริษัทหนึ่งมาเป็นบริษัทประเมินจัดเตรียมและจัดเก็บ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ พวกเขาเปลี่ยนชื่อเป็น International Business Machine Corporation หรือ ไอ บี เอ็ม คอมพิวเตอร์ก้าวกระโดดอีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ
เมื่อคุณนึกถึงคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน คุณมักจะคิดถึงคอมพิวเตอร์แบบดิจิทัล และคอมพิวเตอร์แบบดิจิทัลเครื่องแรกก็คือ ENIAC ที่มาจาก Electronic Numerical Integrator and Computer
โครงการ ENIAC รับทุนจากกองทัพบกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับการคำนวณวิถีจรวดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนหน้านั้น ขณะที่ผู้ชายออกสู่สนามรบ ต้องใช้นักคณิตศาสตร์หญิงกว่า หนึ่งร้อย คน ใช้เวลาในการคำนวณวิถีจรวดกว่าหนึ่งเดือน
ENIAC ทำให้สาธารณชนได้รู้จักกับเครื่องจักรที่มโหฬารนี้ ผู้คนเรียกมันว่าสมองยักษ์ แล้วก็เริ่มมีการตระหนักในหมู่นักวิทยาศาสตร์ถึงศักยภาพของคอมพิวเตอร์กัน
จากการช่วยเหลือจากทรานซิสเตอร์อันต่ำต้อย คอมพิวเตอร์ได้กลายเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของคนเรา
ทุกคนต้องใช้มัน และผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ที่จริงแล้วนะครับ ในโรงเรียนเนี่ย คุณจะพบว่าเด็กมักจะสอนผู้ใหญ่ ไม่มีช่วงเวลาไหนอีกแล้วครับ ที่จะพบเห็นเหตุการณ์เหมือนแบบนี้
แม้จะเขียนจดหมายธุรกิจหรือวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจของโลก ไม่มีสิ่งประดิษฐ์อื่นที่มีผลกระทบต่อโลกลึกซึ้งเช่นนี้